ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แตงโมพารวยก็ตามแม่ครู่มาวัดบ้านเตาไหเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็รอแม่ครู่ค่ะระหว่างรอแม่ครู่นี่ก็สิสัมภาษณ์เจวันไปก่อนเนาะค่ะเนาะให้เจวันสรุปตัวเลขปูเมื่อคืนนี้เนาะค่ะสำหรับตัวเลขที่แม่สมพรคุยกับ ปู่ตาเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปติดตามรับชมคลิปเลยค่ะเบิ่งคลิปให้จบนะคะเด้อค่ะค่ะ ค่ะ ไปไปเลยค่ะ
ฮ้อนๆได้ตัวครับนี่
วัดต่อสิแจ้งค่ะ
เอาฟังเด้อครับ เอฟ ซี ฟังเด้อครับ ฟังเด้อบาทนี่เฮามาลอยเฮามาลอยเอาคำถามของเกวันความฝันของเกวันอยู่วัดป่าผู้ไส้เลยครับบ้านเต่าไหครับ
โอ้ยพอมึงนะ
ครับปัดโตใส่ก่อน
ฝันว่า สั่งให้กินมาจนเต็มโต๊ะค่ะ
ครับผู้ใดซื้อท่านกับท่านครับ
นั่งกินแล้วค่ะค่ะทั้งมหาเฮงทั้งผู้ใดแน่เต็มอยู่ค่ะ
โอ
ทั้งยิ้มแล้วรว้ยทั้งทีมงานทั้งแม่ครู่
อ้าวมีติดยิ้มแล้วด้วยความครับบัดนี้
แล้ววันนี้อันคือทาง เอฟ ซี เข้าไปค่ะเพิ่นก็มากันเต็มเลยค่ะ เต็มโต๊ะเลย
นี่ เอฟ ซีก็โทรมาถามตัวเลขนี่
โทษครับ
เอฟ ซี
อ๋อเพราะว่าใกล้วัน
เดี๋ยวกำลังแต่ง
ครับ
แล้วนะคะ
ใกล้ฮอดวันแล้ว
แต่งโตอยู่ค่ะ
ใกล้ฮอดมือแล้วครับ จะทางเกวันเพิ่นก็บ่ว่างนะครับเพิ่นค่าแต่งตัวครับ
กินข้าวด้วยกันนะคะค่ะ
ครับผม
ครับผม
ลำของไก่นะคะ
ขันมากน้ำเสียเอกกะ หาศูนย์เก้าซื้อเลยครับผม
การผู้
อ๋อ
ขันมากคือเสียเอก
ผู้ใดมักน้ำเสียเอกก็ห้าศูนย์เก้าเลยครับเด้อ
ใส่ถือว่านี่
ครับผม
ไม่หนักนอนใส่ถือว่านี่
ก็ฝันเกี่ยวกับรถครับหนี้เจวันนิพิษกันว่าซั่น
จ้า
ครับ
<laughs> ยึดแต่ละครับรถหนีไปเลยว่าซั่น
เพราะว่า งวดงวดนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเสียเอกฝัน
เดี๋ยวอันสิใส่
เกี่ยวแต่กับรถคันใหม่นะครับเด้อ
ที่ดับ
ครับผม
ครับ
ปักใส่นะคะ
ฝันเกี่ยวกับรถอยู่ตลอดเลยครับเพราะว่าทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ติดตามตลอด
ครับ ครับปูกระท่วงนั่นเลขศูนย์เก้าโอ้
ครับ
ปักใส่กับเสือเลย
บ่แน่เลยครับ จัดไปน้ำกันครับผม
จัดไปน้ำกันเฮาสิรวยไปน้ำกันเนาะเสียเอกเนาะ
แม่นครับผม
ครับก็อยากให้เอส
ไปหาจับลอตเตอรี่ไว้ด้วยครับเด้อพี่น้องเอฟ
ครับก็อยากให้เอฟ
ซี
ซี ได้นำเนาะครับเนาะเสียเอกเพิ่นก็แบ่งปันครับ
ครับผม
ได้ไหมคะ
อย่าทิมครับศูนย์เก้าห้ามทิ้ง
อืม
อิหยัง
ปูปูบอกมาขึ้นนะ
ครับบอกอีกแล้วแม่นบ่ครับ
บอบอก
ครับห้ามห้ามทิมว่าท่าน
ศูนย์ก็
เหลืออะไร
ศูนย์เก้าอย่าถิ่มเด้อครับเด้อ
บ่หมายความว่าก่อไป
ครับเฮาก็ตามตาม
ครับผม ห้ามปูเมื่อวัน
เฮาได้มาตัวใดเฮาก็บ่กักเนาะเสียเอกเนาะครับก็ย่านแต่เออย่านแต่
บ่กล้าครับผมให้เลยครับ
เอฟ ซี บ่ได้
ครับผม
ครับ
ไปหาจับลอตเตอรี่ไว้
ครับ
คือออกเข็มขัดไปสูงค่ะทำอีกบ่
เพื่อเลยรางวัลที่หนึ่งน้ำกันเนาะครับ
มันกำลัง
ครับ
เอาลงเอวอีก
ก็ขอให้สุขๆมันๆได้รางวัลที่หนึ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเอวอยู่นี่
ครับผม
เอาลงตรงพุงนะมันถึง
ครับเอาเกวัน
ค่ะ
ครับเสร็จการแต่งตัวไปครับบาดนี้เฮามาเอานั่งกินข้าวไปพร้อมครับ
มา บอกเอฟซีนะ
ค่ะ
นั่งกินข้าวไปพร้อมเฮาก็สัมภาษณ์เกวันไปพร้อม
ค่ะดูเบื้องหลังการแต่งตัวก่อนรำนะคะ
ครับดูเบื้องหลังการแต่งตัวก่อนล่ำนะครับเนาะ
อ้วนได้
อาหารจากอีสานคือบ้านเฮานี่แหละ
อ้วนก็เป็นตาฮักคือเก่าแหละครับ
ค่ะ อ้วนน่ารักกระปุกกระปิก
มายิ้มแล้วรวยค่ะ
ครับอ่าเอาเราความฝันเฮาต่อครับเกวัน
แต่ฝันว่าได้กินนี่แหละค่ะนี่กำลัง
กิน อ่าครับได้กินนี่ดีครับแม่นนี่ดีครับ
ก็เลยกำลังจะกินนะคะนะ
กำลัง
ฝันแบบนี้ค่ะตื่นมาก็ได้กินเลย
ครับ ครับ อืม
มามากินน้ำกันตำหุ่งบ้าน
เอากะ
อ่า
เอาก่อนเนาะครับเนาะก่อนเฮาสิได้ร่ำเฮ็ดพิธีแม่ครูนี่ทำพิธีเนาะเกวันเนาะขอ
ค่ะ
ครับผม
เลขขอหวย ครับ ขอโชคขอลาภนำต้นแม่ตะเคียนเพิ่น
ครับ
อืมปลาก็นัวดิ
ครับ
โอ้
ไก่กระโดดนะคะ
บัดนี้เอาต่อความฝันเนาะครับเนาะเกวันมื้อตอนนั้นฝันฮอดฮอดตอนใดแล้วก็ครับ
ฝันว่าได้กิน
ฝันว่าได้กิน
ค่ะนั่งนำกันหลายๆคนนะคนก็เต็มอยู่ข้างหลังเต็มร้านอาหารเลยเนี่ย
โอ้ ครับ โอ้ เตรียมร้านอาหารเลย
สั่งอาหารมาจะเต็มโต๊ะกินจนมีหอดผลไม้มีครบทุกอย่างค่ะ
ครับ ครับ เตรียมปากกาไว้เด้อ เอฟซีเตรียมปากกาไว้สิเริ่มเพราะว่าเกวันแอบกระซิบแล้วครับบัดนี้มาแอบกระซิบแล้วครับ
จดไว้ครับ
เกวันวงกลมที่ก่อนยิ้มละรวยจะไปอันสีเขานะ
อ๋อวันวงกลมไว้หกแปด
หกแปดโอ
ค่ะ
้
ผู้ว่าคืนนานะแต่ว่าแต่ว่าคืนนาอีกอีกความหมายหนึ่งก็คือออกก่อน
โอ้ครับ ครับ
หาแปดอาจจะออกก่อนสินะค่ะ
ฟังเลยครับเด้อ เอฟ ซี ที่ถามยิ้มละรวยมาครับกับฟัง
ค่ะ
อ่าเกวันเพิ่นบรรยายฟังครับ
ค่ะ
ตัวที่วงกลมไว้
ก็ เนี่ยค่ะหกแปด
หกแปดเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ครับ
แปดเจเจ๊บันบอกหกแปดครับ
ครับหกแปดอันนี้งวดนี้เกวันกระซิบให้ฟังหน่อยครับว่าในใจนี่มักคักๆนี่ตัวไหนครับ
มักเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดตัวเดียวครับยิ้มแล้วรวยเลยครับ
เก้าเจ็ดแล้วก็มาอีกกับห้าแปด
เก้าเจ็ดห้าแปด
ห้าแปดเด้อครับเด้อ
แล้วก็เก้าศูนย์ค่ะ
โอ้ย
อ่า
ก็เก้าศูนย์
แสดงว่าร้อยเสื้อนี่ตรงนี้ตรงกันกับเสียเอกเลยครับแม่นบ่
ครับ
โอ้จัดไปครับ
จับไปน้ำกัน
ครับ
อันซื้อบ่ได้ถามกันค่ะต่างคนต่างซื้อ
ครับ ต่างคนต่างสื่อนะครับเด้อแต่ว่ามันมาตรงกันครับเสียเอกกับฟันพ่อเสียเอกเกวันกับฟันพ่อเกวันครับ
ฝันว่าเสียเอกกันอยู่รถอยู่ให้ขี่อยู่อ้อมบ้านอยู่ค่ะ
ครับ อ่าตัว
คนทั้งอันท่าแป้งทั้งสาดน้ำเครื่องสงกรานต์นี่ไหมอยู่เล่นอ้อมบ้านไหมทั้งยิ้มมาสั่นเจเป็นคนอยู่ในวันที
แสดงว่าสิดังอ้อมบ้านเด้นี่ทั่วประเทศเด้นี่ครับกันฟันจังซี่ครับ
อันค่ะก็บ่รู้เนาะว่าแปลว่าหยังบ่ได้
ครับ
ถูกหมดประเทศนะคะถูกหมดประเทศ
อืม
ค่ะแต่ก็ได้กินคือได้กินอิ่มโพดค่ะ กินหลายหลาย
โอ้
กินอิ่มกินเต็มแม่นบ่เกวัน
มื้อคืน แม่นค่ะคันซื้อจั่งซี้ฝันว่าได้กินแสดงว่าถูกแล้ว
โอ้ ครับ
ปู่ก็บอกว่าถูกแล้ว
ครับ
แล้วอย่าลืมนะคะค่ายแม่สมพรจานแรกก็ยังอยู่คือเก่าให้ใส่ค่ายห้าสิบแปดบาท จนฮอดวันที่สิบหกหลังวันที่สิบหกพอค่อยสิมาเปลี่ยนค่าค่ายใหม่
ห้าสิบแปดแม่นบ่
แม่นค่ะห้าสิบแปดแม่สมพรใส่ค่ายห้าสิบแปดบาท
ครับ
บัดนี้จานที่สองใส่ค่ายเจ็ดสิบบัดนี้บ่พอใจนกเกียบ่พอใจ
ครับ
เพิ่มอีกห้าบาท
อืม
เป็นเจ็ดสิบห้าบาท
เป็นเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
ก็เป็นเลขเกวันตัวนี้ครับ
ค่ะกับโต
เกวันฟันตรงหมดเด้ตัวนี้
ค่ะกับบ่แน่กับอาจสิมาบ้านเลขที่แม่ครูก็ได้หรือจั่งใดก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เจ็ดสิบห้าห้าเจ็ดครับ ครับ ครับ
ครับผม
อาจสิมาข้างบนข้างล่างก็ได้จังซี้นะ
ครับ
แต่เราก็บ่ได้การันตีเนาะว่าสิเป็นตัวใด
ไปรุ่นไว้นำกันครับผม
ครับ
มันก็บ่รู้ว่าบ่ต้องเอ้ยบนตัวใดล่างตัวใดอันนี้เราบ่รู้เนาะค่ะเนาะ
ครับก็ก็กันไว้เนาะเกวันเนาะทั้งบนทั้งล่างครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าบนมันก็จะอาจจะถืออ่ารางวัลใหญ่เนาะครับแม่นบ่
ค่ะ
ครับ คนเฮามันเกิดบ่แน่เนาะเกวันเนาะเพราะว่า
โอ้เอฟ ซี ตำบักหุ่งแซ่บอีหลี
โอ้ยแซ่บ
อืม
ครับ
อ่ายิ้ม
นี่เด้อค่ะนี่เด้อค่ะนี่เด้อค่ะ
ยิ้มแล้วรวยน้ำลายไหลเด้อครับเด้อเด้อยิ้มแล้วรวยน้ำลาย
ครับ
นี่ตำ
ไหลแล้ว
มากินแล้วว่ามากินข้าวก่อนค่ะ
ไปซื้อตำบักหุ่งเอฟ
ครับ
ซี ก็ว่าโอ้เป็นเอฟ
จ้า
ซี อยู่เด้อว่าซั่น
อัน ยิ้มแล้วรวยบ่ได้คลิปมื้อนึงแล้วอยากได้คลิปให้
โอ้ แต่โอ้แม่ค้าตำส้มบอกว่าเป็นเอฟ
อืม
ซี ของเสี่ยเอกนะคะ
ครับผม
เอฟซีฟังนะครับเพราะว่า
ครับผม
เอฟ ซี ก็ถามมาหลายก็เลยจัดเนาะไอ้ของเกวันให้เลยกับเสี่ยเอกครับ
ครับ
เอาย้ำตัวเลขอีกปิดท้ายให้เอ่อ เอฟ ซี เนี่ยเกวันกับเสี่ยเอกครับเอาของเก
เก้าศูนย์ศูนย์สาม
อืม
กับศูนย์ห้าของเจเอก
อันของเสี่ยเอกนะครับเด้อ
เพราะว่า รบกวนนิดนึงคือ เอฟ ซี ถามแตงโมว่าว่า ไอ้แม่สมไอ้ปู่ตากระซิบแม่สมพรเมื่อคืนนี้เนาะค่ะแตงโมก็บ่ได้มาค่ะ
แม่น เอฟ ซี โทรมาถามหลายอยู่ครับผม
วันจะบ่ค่อยได้ยินมันก็ฟังคลิปอยู่
ค่ะ
มันอันบัดนี้ไปเบิ่งของเสียเอกมันมัน
กระซิบผมก็ว่าสามศูนย์น่ะได้ยินว่าสามศูนย์
กระซิบ
แม่สมพรได้ยินว่าศูนย์สามค่ะ
อืมสามศูนย์สาม
โอ้
ถือกลับไปมาผม
ปูกระซิบแม่สมพร
ครับ
ศูนย์สามนะครับเนาะเอาว่าง่ายๆเลยครับ
แต่ว่าน่ะได้ยินคือจังห้าศูนย์หรือว่าเก้าศูนย์นี่ล่ะ เพราะว่าเสียเอกถามว่า เอ้าเก้าศูนย์เอาไปทิมไสล่ะปู่บอกว่าห้ามทิมเพราะว่าเก้าศูนย์นี่ ปั่นมากกับมือ
โอ้
ตอนกินน้ำปู่ก็ว่า โอ๊ย กินน้ำมะพร้าวแหวนติดค่าข้อบ่นะคะแหวนจะเป็น้กลมๆอยู่แล้วข้อก็เป็นเก้า
โอ ครับ ครับผม
แม่นบ่ค่ะ
เอาตีมาเลยเลยเกวันตีเพราะว่าเกวันตีแม่นอยู่แล้วครับ
อันปู่บอกให้มันเบิ่งมือปู่บ่นิ้วนิ้วโป้งเนาะค่ะแล้วก็แหวนอยู่มือนี่
ครับ ครับ ครับ
ปู่เฮ็ดจังซี่เห็นบ่อีนั่นลงไปเห็นบ่นี่นิ้วนิ้วโป้งมือพ่อนี่
ครับ
มันก็ตีหัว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 โป้งมือเนาะก็ตีเป็นหัวก็ตีเป็นเก้าแหวนอยู่มือกับหวงจังซี่มันก็เลยตีเป็นศูนย์
ครับผม ครับ
ตีใส่โกเจ้าของเตะใส่โกเจ้าของก่อน
ครับ โอ้ อันนี้เกวันกับไขให้ฟังกันเด้อครับเด้อ
ครับสรุปตัวเลขเรียบร้อย
ครับ สรุปแล้วแล้วครับ ผู้ใดสงสัยไอ้เคสนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็จัดให้แล้วครับ จัดทุกฝีก้าวของเกวันของแม่คู่ของปู่ตาของปู่ชีปะขาว จัดให้ให้หายของใจไว้เลยครับเมื่อนี้เสี่ยเอกก็ปล่อยมาแล้วว่ามักตัวใดครับกับเบิ้งคลิปส้มคลิปเบิ้งให้จบแล้วสีรวยครับ
ครับผม
ขอบคุณหลาย ๆ ครับเสี่ยเอกเกวันที่ให้แนวทางครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะกันแนวทางเจวันนี่ยิ้มแล้วรวยก็สอบถามเขาให้แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะจึงไดก็ติดตามช็อตต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็ตามแม่ครู่มาวัดบ้านเตาไหเนาะค่ะเนาะค่ะกินใน เอฟ ซี ก็จังติดตามคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครู่ก็สิได้ร่ำถวายค่ะ เพราะว่าได้เอาพวงมาลัยมาถวายแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะค่ะก็รอแม่ครู่ก่อนเนาะค่ะตอนนางรำก็แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะก็รอแต่แม่ครู่มาค่ะใน เอฟ ซี ก็รอติดตามคลิปไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ รอติดตามคลิปไปนำกันค่ะ ค่ะ ค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบนำเจวันก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อหยิบจับไว้ก่อนค่ะ เพราะว่ามันจ่อแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คร่าวๆถามแม่ครูไปก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางเจวันก็สรุปให้แล้วเนาะค่ะเนาะที่ เอฟ ซี ทางบ้านถามมาหลายค่ะ ว่าปู่กระซิบแม่สมพรตัวใดเนาะค่ะเนาะค่ะ ปู่ก็กระซิบแม่สมพรค่ะ สามศูนย์ค่ะ แต่ว่าเสี่ยเอกก็ได้ถามปู่ว่าเอาแล้วเก้าศูนย์เอาไปไว้ไสค่ะ เก้าศูนย์ปู่ก็บอกว่าบ่ให้ถิ่มเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะจั่งใดก็พิจารณาเด้อค่ะเด้อทางช่องแตงโมพารวยก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะเนาะนำเสนอให้พี่ให้น้องค่ะ จั่งใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะค่ะก็สำหรับผู้ที่เขามารับชมรับฟังแล้วก็ขอให้มีโชคมีชัยให้โชคมันทั่วโลกเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็สวัสดีค่ะ